เอลิเชียครบ 19 เดือนแล้วค่ะ วันนี้แพทก็เลยถือโอกาสพาน้องมาทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะ ช่วงนี้เอลิเชียเป็นวัยที่อยากรู้อยากเห็นมากๆนะคะ แล้วพลังคือล้นเหลือสุดๆ เพราะฉะนั้นก็พยายามหา activity ต่างๆ ที่จะสามารถท้าทายเขาแล้วก็ฝึก skill ในหลายๆด้านด้วยค่ะ ดูสิคะ ทั้งกระโดดทั้งปีนวิ่งเล่นคือแรงไม่มีตกเลยค่ะ เอลิเชียอารมณ์ดีทั้งวันเพราะใส่ผ้าอ้อมเมอรี่ค่ะ เมอรี่มี 5,000 ล้านรูระบายอากาศ ซึมซับนาน 14 ชั่วโมง เอลิเชียสบายตัว ทำกิจกรรมได้เต็มที่ตลอดทั้งวัน แม่ก็ happy ค่ะ เอลิเชียขอตัวไปเล่นต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม <laughs> นี่คือ อันหนึ่งสองสาม อุ้ย คือ มีคนดีใจอยากรถแบบ